สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีของน้องๆ อุ๋งอิ๋ง พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเกิดบอสโจเนาะ วันที่ 30 มิถุนายน ของทุกปีก็เป็นวันเกิดบอสโจ แล้วก็มื้ออื่นหวยสิออก ก็เลยสิมาเว้าเรื่องตัวเลขที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจให้ฟังว่ามันมีตัวหยังแหน่ ผู้ใดหาซื้อได้ไป ที่จริงน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นบ่ได้บอกหวยเด้ แต่ได้เฮาจับเอา <laughs> อยู่ในช่องพ่อนนท์ พ่อกานต์ชัย แต่ของพ่อกานต์ชัยสิมีแค่ตัวเดียว เพราะว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นเฮ็ดคลิป แต่พ่อนนท์น่ะเพิ่นไลฟ์สด เพิ่นก็เลยมีหลายตัว พ่อกานต์ชัยเพิ่นฮอด 8 นาทีก่อนเพิ่นเลยเซา แต่พ่อนนท์น่ะมีไลฟ์ยาว ก็เลยเห็นหลาย เดี๋ยวท้ายคลิปจั่งไปเบิ่งเด้อ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้ มื้อนั้นเพิ่นไปเล่นอยู่บางปิ้งเนาะ บางปิ้งสมุทรสาคร งาน สท.จันทร์ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ที่พาบอสโจขึ้นฮอโปรยทานนั่นละ บัดทีนี้ตอนก่อนสิขึ้นเวทีอะ ตอนเนี่ย งานเพิ่นก็เล่น 3 ทุ่มเนาะ ก็เลยมีเวลาหลายแหน่ เพราะว่าตอนนั้นเป็นงานบวช เพิ่นมีโต๊ะจีนนำ ก็เลยพ่อนนท์เลยมีเวลาหลาย บัดนี้ก็เพิ่นก็คุยกันนู่นนี่นั่น เพิ่นก็ไลฟ์ไป มีช่วงหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็งอนๆ แหน่กับพี่โบ บัดนี้เพิ่นก็เลยไปคุยกับพี่โบอิหยังบ่ เพิ่นเลยจับได้ว่า ถ้าบ่อันนี้แล้วเพิ่นสิลางาน 40 มื้อเด้ ว่าซั่น หมอนอิงก็เลยว่า 40 มื้อ หมอนอิงกับพ่อนนท์ก็เลยเว้าบอกว่า 40 มื้อ ว่าซั่น จุดอื่นนี่จับบ่ได้ดอก แต่รู้แต่ว่า 40 มื้อ เอา หนึ่งตัวแล้วเนาะ 4004 ซึ่งอั้นไปแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไผซื้อได้บ่ 4004 บัดนี้อีกตอนหนึ่งอีก คลิปเดียวกันนี่ละ ไปหาเบิ่งเด้อ ผู้ใดไปหาซื้อบ่ได้ก็ฟังไว้ซื่อๆ มื้อนี้มันหวยสิออกแล้ว มื้ออื่นหวยสิออกแล้ว ผู้ใดหาซื้อได้ก็ ที่คุณย่าซื้อไว้ก็ ขนาดมื้อนั้นคุณย่าได้ยินคุณย่าซื้อเลยเด้ โทรไปซื้อเลยครึ่งราคา สงสัยเจ้ามือที่เพิ่นขาย เพิ่นก็เป็นเอฟซีของพ่อนนท์อยู่ <laughs> เพราะเพิ่นบ่รู้เลขทุกตัวของอุ๋งอิ๋งเลยแหม ทั้ง เดี๋ยวสรุปท้ายจั่งสิบอก บัดนี้ก็สิมี อีกช่วงหนึ่งที่เพิ่นห้ามบ่ให้พ่อนนท์ไปไลฟ์สดหน้าเวที เพราะเพิ่นเป็นห่วง มีผู้สาวหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้ พ่อนนท์ก็เลยบอกว่า โอ้ย พ่อก็เอฟซีถ่าเบิ่งอยู่ พี่หมอนอิงเลยบอกว่าให้เอฟซีไปเบิ่งไลฟ์สดช่องใหญ่ โอเค โอ้ย ยากว่าซั่น ถ้าพ่อนนท์บ่ฟัง หล้าสิลางาน 80 มื้อเด้ ว่าซั่นว่า 80 มื้อ 80 8008 มาอีกแล้ว บัดนี้อีกแป๊บเดียวเด้ บัดนี้แป๊บเดียวเพิ่นก็เว้าขึ้นอีกว่า หรือสิลางาน อันนี้เว้าค่อยๆ ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งท้ายคลิปเด้อ คุณย่ามีท้ายคลิปให้เบิ่งอยู่ เพิ่นสิบอกว่า สิลางาน 150 มื้อ ว่าซั่นว่า หมอนอิงว่า โอ้ย ก็สิมีแต่ลางาน ลางาน เออาก็ได้ซั่น เพิ่มเป็น 150 มื้ออีกแล้ว ว่าซั่นว่า พี่หมอนอิงจ่ม บัดทีนี้ท้ายคลิปเพิ่นก็ กลางๆ คลิปเพิ่นก็เลยได้ย่างไปหา ก่อนเพิ่นสิย่างออกจากเฟรมไป เฟรมตอนที่นั่งอยู่กับไผนอ เพิ่นนั่งอยู่กับผู้ใดนอ เดี๋ยวเด้อ กับผู้ใดผู้หนึ่งนี่ละ กับเพิ่นก็บอกว่า เออ นั่งอยู่กับพี่หมอนอิง ฝากไว้ให้คิดว่าซั่นว่า แล้วก็เพิ่นย่างลงไปแหม มีอะไรแปลกๆ คือคุณย่าจับกิริยาของน้องว่าเป็นแบบใด คล้ายๆ แบบไม่ใช่ตัวน้องตอนนั้น คุณย่าคิดเอง คลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ คุณย่ามาเว้าเรื่องอันนี้ซื่อๆ เพราะว่าคงสิไปซื้อกันบ่ทันแล้วล่ะ เจ้ามืออั้นเรียบร้อยแล้ว ลอตเตอรี่ก็น่าสิเบิดแล้ว คุณย่ามาสรุปสู่ฟังว่าเฮาถ้าลุ้นมื้ออื่นว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้คือของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ก็สิมี 04 40 08 80 กับ 150 0550 ซึ่งอั้นไปเบิดแล้ว คุณย่าสิขึ้นไว้ให้เบิ่ง คุณย่าที่โทรไปเขาเจ้าส่งมาให้คุณย่าว่าตัวใดมันอั้นแน่นแหม บัดนี้ของพ่อโจบัดเนี้ย พ่อลูกคู่บุญ พ่อโจมื้อคืนนี้ตอนตี 3 หลังจากเลิกงานเลิกวงแล้ว เพิ่นไปทำบุญที่วัดหัวลำโพง เพิ่นก็ได้ไปทำบุญลงบริจาคโลงศพเนาะ แล้วก็ไปหยอดตามตู้ต่างๆ ตู้บริจาคต่างๆ แล้วพ่อโจเพิ่นก็มาจับบอล จับลูกปิงปอง พ่อโจจับได้ลูกที่หนึ่ง เลข 4 อันนี้สำหรับเลขสามตัวเนาะ เลข 4 เลข 1 เลข 9 วันนี้เลขสองตัวเพิ่นจับได้ 05 ซึ่งมันไปตรงกับเลข ไปตรงกับน้องอุ๋งอิ๋งที่บอก 150 แต่เสียงกระซิบเบาๆ เลขมีจักโต มี 04 40 08 80 05 50 แล้วก็ 146 แล้วก็ 0550 ของ 150 อีกเนาะ ลองไป เฮาลองไปอันนี้เบิ่งว่าสิแม่นบ่ ถ้าแม่นบ่แม่นจั่งใด มื้ออื่นเฮามาหลังเลขออก เฮามาคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง ไป มื้อนี้ไว้แค่นี้ล่ะครับ ไปชมคลิปตอนท้ายคลิปนี่เด้อ ที่คลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งบอก บ่ได้บอก หลุดปากออกมาว่าแบบใด ไปเบิ่งเลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ
อะไร
คันหลาบ่มางาน 40 มื้อว่าซั่น
อะไร
บ่มางาน 40 มื้อ
วัน
เกิดบอสอายุ 40 พอดีเลย
โอละละ
เพิ่นเว้าหยังกันบ่รู้ แต่ได้ใจความว่าคันหลาบ่มางาน 40 มื้อแล้วอ้ายจะรู้สึก
เออ
แต่ว่าบ่ได้สนใจว่าเครียดอิหยังให้กันดอกตอนนี้ แต่ว่า 40
บอกว่าจะลางานแล้วครับ 40 วัน เกิดอะไรขึ้นครับ บอส 40
40
40 พอดี
ปีนี้ปีอะไร 66 หรือ 6 อะไร 66 ก็ 40 ไง มันเกิด 26 ไง อยู่
สิลางาน 40 มื้อ โอเค ตอนเย็นนี่เจอกูเลย 40
ถ้าพ่อไปล่ะ พ่อลางาน 80
ฮะ
80 อีกแล้ว
ได้แล้วว่าสิมาโดนไปแล้วบัดนี้
ฝากไว้ให้คิด
ฝากไว้ให้คิดฉัน บูเว้ย เออ เออ เอา